สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ เคยไหมครับที่ท่านทานกล้วยแล้วคิดว่าดีต่อสุขภาพ แต่ระวังนะครับ เพราะหลังอายุ 60 การกินผิดวิธีอาจทำลายหัวใจและทำให้ท่านหมดแรงวูบได้โดยไม่รู้ตัว ในฐานะหมอสมชาย ผมเห็นคนไข้ป่วยหนักเพราะเรื่องนี้มาเยอะ วันนี้ผมจะเปิดเผย 8 ข้อผิดพลาดที่ต้องเลี่ยง โดยเฉพาะข้อสุดท้ายที่อันตรายถึงชีวิต ก่อนเริ่ม ใครเคยทานกล้วยตอนท้องว่าง พิมพ์คำว่าเคย บอกผมหน่อยนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ข้อผิดพลาดที่ 1 การกินกล้วยตอนท้องว่าง หรือทันทีที่ตื่นนอน เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นบ่อยที่สุดเลยครับ มันเป็นความเคยชินที่เราทำกันมานานหลายสิบปี พอลืมตาตื่นขึ้นมา ท้องเริ่มร้อง สิ่งที่หยิบง่ายที่สุด นิ่มที่สุด และไม่ต้องเสียเวลาปรุง ก็คือกล้วยน้ำว้า หรือกล้วยหอม ที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง หรือบนโต๊ะกินข้าว ใช่ไหมครับ ท่านอาจจะคิดว่า นี่แหละคือการเติมพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดให้ร่างกายยามเช้า แต่ในฐานะหมอผมต้องขอเรียนให้ท่านทราบ ความจริงข้อหนึ่งครับ การกินกล้วยเพียงอย่างเดียว ในขณะที่ท้องเราว่างสนิท ไม่มีอาหารอื่นรองท้องเลย มันอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี โดยเฉพาะกับร่างกายในวัยเลข 60 ขึ้นไปทำไมถึงเป็นแบบนั้น ผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆแบบนี้นะครับ กล้วยนั้นอุดมไปด้วยน้ำตาลธรรมชาติและโพแทสเซียม ซึ่งฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องดี แต่เมื่อไม่มีสารอาหารอื่น เช่น โปรตีน หรือไขมันดี มาช่วยชะลอการดูดซึม น้ำตาลเหล่านั้นจะพุ่งเข้าสู่กระแสเลือดของท่านอย่างรวดเร็วและรุนแรง เหมือนกับเราจุดประทัดนะครับ มันสว่างวาบขึ้นมาทันที ภายใน 20-30 นาทีแรก ท่านจะรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า มีแรงวังชา แต่ความรู้สึกนั้นมันอยู่ได้ไม่นานครับ หลังจากระดับน้ำตาลพุ่งสูงขึ้นสุดขีด ร่างกายของท่านจะรีบผลิตอินซูลินออกมาจำนวนมาก เพื่อกำจัดน้ำตาลเหล่านั้น ผลที่ตามมาก็คือภาวะน้ำตาลตกหวบ หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า sugar crash ท่านจะรู้สึกเหมือนไฟหมดกระทันหัน อาการที่ตามมาคือความรู้สึกหวิววิว ใจสั่น มือไม้สั่น หรือรู้สึกอ่อนเพลียอย่างไม่มีสาเหตุ บางท่านอาจจะหงุดหงิดง่ายโดยไม่รู้ตัว นี่แหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณยายมาลี คนไข้ของผม คุณยายมาลีมักจะบ่นกับผมเสมอว่า ช่วงสายๆเวลาไปเดินตลาด แกจะรู้สึกหน้ามืด จะเป็นลม และแข้งขาอ่อนแรง แกเข้าใจผิดมาตลอดว่าตัวเองแก่ลง หรือเป็นโรคหัวใจ หรือถูกลมพัดผิดสำแดง แต่พอเรามานั่งคุยกันจริงๆ ถึงกิจวัตรตอนเช้า ผมถึงได้พบความจริงว่า ต้นเหตุคือกล้วยหอมลูกโตที่แกกินเป็นอย่างแรก ตอนท้องว่างนั่นเองครับ นอกจากเรื่องน้ำตาลแล้ว ยังมีเรื่องของแร่ธาตุด้วยนะครับ กล้วยมีแมกนีเซียมและโพแทสเซียมสูง ซึ่งมีผลต่อจังหวะการเต้นของหัวใจ การกินกล้วยตอนท้องว่าง โดยเฉพาะก่อนที่จะดื่มน้ำสักแก้ว อาจทำให้สมดุลเกลือแร่ในเลือดแกว่งไปมาชั่วขณะสำหรับผู้สูงอายุที่ทานยาความดันหรือยาหัวใจอยู่แล้ว การแกว่งนี้อาจไปกระตุ้นให้ผลข้างเคียงของยายิ่งชัดเจนขึ้น ท่านอาจจะรู้สึกวิงเวียนศีรษะได้ง่ายขึ้นครับ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีครับ ต้องเลิกกินกล้วยตอนเช้าเลยไหม ไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับ วิธีแก้นั้นง่ายและอร่อยด้วยครับ ผมขอแนะนำให้ท่านจับคู่กล้วยกับเพื่อนคู่ใจครับ อย่าปล่อยให้กล้วยชายเดี่ยว ลองทานกล้วยคู่กับเนยถั่วลิสง หรือเนยแอลมอนด์สัก1ช้อนโต๊ะ ไขมันดีจากถั่วจะทำหน้าที่เหมือนเบรก ที่ช่วยชะลอไม่ให้น้ำตาลจากกล้วย พุ่งเข้าเลือดเร็วเกินไป หรือถ้าท่านไม่ชอบเนยถั่ว ลองทานคู่กับโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือนมจืดอุ่นๆสักแก้ว หรือจะเป็นถั่วอัลมอนด์ออกธรรมดา หรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์สักหยิบมือก็ได้ครับ โปรตีนและไขมันจากอาหารเหล่านี้จะช่วยเปลี่ยนพลังงานฉาบฉวยจากกล้วย ให้กลายเป็นพลังงานที่มั่นคงและยั่งยืน ท่านจะรู้สึกอิ่มนานขึ้น สมองแล่น และไม่มีอาการวูบระหว่างวันแน่นอนครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับ แค่เพิ่มถั่วสักนิด ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องที่2กันครับ ข้อผิดพลาดที่ 2 การเลือกกินกล้วยผิดระดับความสุก ท่านผู้ฟังครับ ท่านเคยเดินไปที่หวีกล้วย แล้วหยิบลูกไหนก็ได้มากิน โดยไม่ได้สังเกตสีเปลือกของมันไหมครับ คนส่วนใหญ่มักคิดว่ากล้วยก็คือกล้วย จะเขียวหรือเหลืองหรือดำก็มีค่าเท่ากัน แต่สำหรับระบบย่อยอาหารของผู้สูงวัย สีของเปลือกกล้วย คือสัญญาณบอกความแตกต่างอย่างมหาศาลเลยครับ เรามาดูที่ด้านแรกกันก่อน กล้วยดิบ หรือกล้วยห่าม ที่เปลือกยังมีสีเขียวปนอยู่เยอะๆ เนื้อกล้วยจะแข็งและฝาดนิดๆ หลายท่านชอบเพราะมันไม่หวานมาก แต่ท่านทราบไหมครับว่าในกล้วยดิบนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าแป้งทนการย่อย หรือแป้งที่ย่อยยาก ร่างกายของคนหนุ่มสาวอาจจะจัดการกับมันได้สบายๆ แต่พอเราอายุมากขึ้น น้ำย่อยในกระเพาะอาหารของเราทำงานช้าลงและมีประสิทธิภาพลดน้อยลง เมื่อเรากินกล้วยที่ยังไม่สุกดีเข้าไป แป้งเหล่านี้จะย่อยไม่หมด และลงไปกองอยู่ที่ลำไส้ ทำให้เกิดการหมักหมม ผลที่ตามมาก็คือ อาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรือที่คนไทยเราเรียกว่าลมในท้อง นั่นแหละครับ ท่านจะรู้สึกแน่นท้องอึดอัดเหมือนอาหารไม่ย่อย ทั้งที่กินไปแค่นิดเดียว ทีนี้ลองมองไปอีกด้านหนึ่งครับ กล้วยที่สุกงอมจัดจนเปลือกเป็นสีน้ำตาล คล้ำหรือดำไปทั้งลูก กล้วยแบบนี้หวานเจี๊ยบ อร่อยถูกปาก แต่ความหวานนั้นต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงครับ เพราะแป้งในกล้วยแทบทั้งหมดได้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นน้ำตาลไปเรียบร้อยแล้ว กล้วยเปลือกดำ1ลูกอาจมีปริมาณน้ำตาลสูงกว่ากล้วยสุกพอดีถึงเกือบ2เท่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่กำลังดูแลเรื่องเบาหวาน หรือต้องคุมระดับน้ำตาลในเลือด การกินกล้วยงอมจัดแบบนี้เหมือนกับการกินน้ำตาลก้อนเข้าไปตรงๆเลยครับ มันจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงปรี๊ดซึ่งอันตรายมากครับและจุดที่พอดีอยู่ตรงไหนล่ะครับจุดทองคำหรือจุดที่ปลอดภัยและดีที่สุดสำหรับสุขภาพของท่านคือกล้วยที่มีเปลือกสีเหลืองทองและมีจุดกระสีน้ำตาลเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไป คล้ายๆกับรอยกระบนใบหน้าฝรั่งนั่นแหละครับในระยะนี้ แป้งแข็งๆได้เปลี่ยนเป็นน้ำตาลที่ย่อยง่ายกำลังดีไม่มากเกินไปจนอันตราย และยังมีปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระและเส้นใยอาหารที่สมบูรณ์ที่สุด มันคือกล้วยที่เป็นมิตรกับกระเพาะและเป็นมิตรกับหัวใจของท่านที่สุดครับดังนั้นครั้งหน้าเวลาจะเลือกหยิบกล้วยให้มองหาเจ้าจุดสีน้ำตาลเล็กๆเหล่านี้นะครับ ถ้ากล้วยยังเขียวอยู่ให้วางไว้ก่อน หรือถ้าอยากให้สุกเร็วๆผมมีเคล็ดลับครับให้เอากล้วยใส่ถุงกระดาษรวมกับแอปเปิลหรือมะเขือเทศสักลูกผลไม้พวกนี้จะปล่อยก๊าซธรรมชาติที่ช่วยเร่งให้กล้วยสุกเร็วขึ้นครับส่วนถ้ากล้วยดำปีไปแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าทำยังไงกับมันดีในข้อต่อๆไปครับมาถึงเรื่องที่3เรื่องนี้เกี่ยวกับตู้เย็นบ้านเราครับข้อผิดพลาดที่ 3 การเก็บกล้วยเข้าตู้เย็นเร็วเกินไปบ้านเราเมืองไทยอากาศร้อนใช่ไหมครับพอกลับมาจากตลาดเราก็มักจะกลัวว่าผลไม้จะเสียเร็วเลยรีบจับทุกอย่างยัดใส่ตู้เย็นทันทีรวมทั้งกล้วยด้วย ท่านคิดว่าทำแบบนี้จะช่วยถนอมความสดของกล้วยแต่ความจริงแล้วท่านอาจกำลังทำลายรสชาติและคุณค่าทางอาหารของมันโดยไม่รู้ตัวครับกล้วยเป็นผลไม้เมืองร้อนครับธรรมชาติของมันชอบอากาศอุ่นๆสบายๆเซลล์ของกล้วยไม่ได้ถูกสร้างมาให้ทนกับความเย็นจัดในตู้เย็นได้โดยเฉพาะตอนที่มันยังไม่สุกดี เมื่อท่านเอากล้วยที่ยังเขียวหรือเพิ่งจะเริ่มเหลืองเข้าไปแช่ในตู้เย็นความเย็นจะไปหยุดการทำงานของเอนไซม์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล พูดง่ายๆคือกระบวนการสุกของกล้วยจะถูกแช่แข็งและหยุดชะงักทันทีครับผลที่ได้คืออะไรทราบไหมครับเปลือกกล้วยจะเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำหรือสีเทาๆอย่างรวดเร็ว ดูน่ากลัวเหมือนกล้วยเสีย เพราะเซลล์ที่ผิวเปลือกถูกความเย็นทำลายหรือเรียกว่าอาการสะดุ้งเย็น แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือเนื้อข้างในครับ ถึงเปลือกจะดำแต่เนื้อในกลับยังดิบแข็งกระด้างเป็นไตๆและไม่มีรสหวานเลยกินเข้าไปก็ไม่อร่อยแถมยังย่อยยากอีกต่างหากครับหลายท่านเห็นเปลือกดำๆก็เข้าใจผิดคิดว่ากล้วยเน่าแล้วเลยโยนทิ้งไป น่าเสียดายของมากครับ ทั้งที่จริงๆแล้วมันแค่โดนความเย็นกัดผิวเท่านั้นเอง แล้วเราควรเก็บกล้วยยังไงให้ถูกวิธีครับ ง่ายมากครับ ให้วางกล้วยไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติ ในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก ถ้ามีที่แขวนกล้วยก็ยิ่งดีครับ จะได้ไม่ช้ำ รอจนกว่ากล้วยจะสุกได้ที่ คือมีสีเหลืองทองและมีจุดกระสีน้ำตาลตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ เมื่อถึงจุดนั้นแหละครับ คือเวลาที่เหมาะสมที่สุด ถ้าท่านกินไม่ทัน ตอนนี้แหละครับที่ท่านสามารถเอากล้วยเข้าตู้เย็นได้ ความเย็นในตอนนี้จะช่วยชะลอไม่ให้กล้วยงอมเร็วเกินไป ยึดอายุการกินไปได้อีก 2 ถึง 3 วัน ถึงแม้เปลือกจะดำลงไปบ้างในตู้เย็น แต่เนื้อในจะยังคงหวาน นุ่ม และมีสารอาหารครบถ้วนครับจำไว้นะครับ รอให้สุกก่อน แล้วค่อยพาเข้าตู้เย็นครับ พักกันสักนิดนะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อที่ข้อ 4 ผมขอถามอะไรหน่อยครับ สิ่งที่ผมเล่ามา 3 ข้อนี้ มีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องใหม่สำหรับท่านบ้างไหมครับ หรือท่านเพิ่งร้องอ๋อว่าทำไมกล้วยในตู้เย็นถึงไม่อร่อย ถ้าท่านรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ ช่วยพิมพ์คำว่าความรู้ลงในคอมเมนต์ให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ เอาละเราไปต่อกันที่ข้อ 4 ครับ ข้อผิดพลาดที่ 4 การดึงเส้นใยข้างกล้วยทิ้ง เวลาท่านปอกกล้วย ท่านคงจะเห็นเส้นใยสีขาวๆบางๆที่ติดอยู่ตามยาวของเนื้อกล้วยใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าเกือบทุกคนพอปอกเปลือกเสร็จก็ต้องมานั่งบรรจงดึงเจ้าเส้นใยพวกนี้ออกทีละเส้นๆจนเกลี้ยงเกลาเพราะรู้สึกว่ามันเกะกะปากหรือดูไม่น่ากิน แต่ท่านทราบไหมครับว่าการทำแบบนั้น เท่ากับท่านกำลังโยนส่วนที่ดีที่สุดของกล้วยทิ้งไป เจ้าเส้นใยพวกนี้ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า phloem bundle ครับ ฟังดูยากใช่ไหมครับ ให้จินตนาการว่ามันคือเส้นเลือดหรือท่อส่งอาหารของกล้วยนั่นเองครับ ในระหว่างที่กล้วยกำลังเติบโต เจ้าเส้นใยพวกนี้แหละครับที่ทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหารน้ำและแร่ธาตุต่างๆจากต้น ส่งเข้าไปเลี้ยงเนื้อกล้วยให้เติบโต ดังนั้นในตัวเส้นใยเล็กๆเหล่านี้ จึงอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่เข้มข้นมากๆครับ มันมีทั้งโพแทสเซียม วิตามิน B6 แมกนีเซียม และที่สำคัญคือเส้นใยอาหาร ปริมาณสูงมากสูงกว่าเนื้อกล้วยเสียอีกครับสำหรับผู้สูงอายุอย่างเราๆที่มักจะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายหรือท้องผูกบ่อยๆเนี่ย เส้นใยพวกนี้คือยาระบายตามธรรมชาติชั้นดีเลยครับ แถมโพแทสเซียมในนั้นยังช่วยบำรุงหัวใจ และควบคุมความดันโลหิตอีกด้วย ผมเข้าใจครับว่ารสสัมผัสของมันอาจจะฝืดๆคอหรือยุ่นๆแปลกๆไปบ้างทำให้หลายท่านไม่ชอบ แต่ถ้าท่านรู้ประโยชน์มหาศาลของมันแล้ว ผมอยากให้ลองเปิดใจครับ ลองกินมันเข้าไปพร้อมกับเนื้อกล้วยเลยครับ เคี้ยวให้ละเอียดหน่อย รสชาติมันก็กลืนไปกับเนื้อกล้วยนั่นแหละครับ หรือถ้าท่านยังทำใจกินสดๆไม่ได้จริงๆ ลองใช้วิธีบดกล้วยให้เละ แล้วกินหรือเอาไปปั่นรวมในน้ำผลไม้ปั่นดูครับ พอปั่นละเอียดแล้วท่านจะไม่รู้สึกถึงเส้นใยพวกนั้นเลย แต่ร่างกายของท่านจะได้รับประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ดังนั้นครั้งหน้าถ้าเห็นเส้นใยขาวๆนี้อย่าเพิ่งรีบดึงทิ้งนะครับ คิดเสียว่ามันคือเส้นสายแห่งสุขภาพ ที่ธรรมชาติแถมมาให้เราฟรีๆเพื่อดูแลหัวใจและลำไส้ของเราครับ เก็บไว้กินดีกว่าครับ คุ้มค่ากว่าเยอะเลย ข้อผิดพลาดที่ 5 การไม่ล้างเปลือกกล้วยก่อนปอก มาถึงข้อนี้หลายท่านอาจจะกำลังขมวดคิ้ว และนึกในใจว่าหมอสมชายครับ หมอพูดเล่นหรือเปล่า เรากินเนื้อกล้วยข้างในนะครับ ไม่ได้กินเปลือก ทำไมต้องเสียเวลาล้างด้วยล่ะ แค่ปอกแล้วก็ทิ้งเปลือกไปไม่ใช่หรือครับ นี่คือความคิดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกันครับ และผมเองก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน จนกระทั่งผมได้ศึกษาเรื่องจุลชีววิทยา และการปนเปื้อนในอาหารอย่างลึกซึ้ง ความจริงที่ซ่อนอยู่คือแบบนี้ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ กว่ากล้วยหวีงามจะเดินทางมาถึงมือของท่าน มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง เริ่มจากสวนกล้วยที่อาจจะมีฝุ่นดินหรือละอองของสารเคมีกำจัดศัตรูพืชปลิวมาเกาะ ผ่านมือของคนตัดกล้วย ขึ้นรถกระบะขนส่ง ผ่านตลาดค้าส่งที่มีแมลงวันบินว่อน และสุดท้ายมาวางแผงอยู่ที่ตลาดสดหรือซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งมีคนเดินผ่านไปมามากมาย หยิบจับเพื่อเลือกหวีที่สวยที่สุด ตลอดการเดินทางอันยาวนานนี้ เปลือกกล้วยทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันเนื้อในก็จริงครับ แต่มันก็ทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กดูดซับสิ่งสกปรกเอาไว้ด้วยเช่นกัน ทั้งฝุ่น เชื้อแบคทีเรีย เชื้อราที่มองไม่เห็น หรือแม้แต่ไข่พยาธิเล็กๆ ทีนี้ ลองนึกภาพตามผมนะครับ วินาทีที่ท่านเอามือจับเปลือกกล้วยเพื่อจะปอกสิ่งสกปรกเหล่านั้น ก็ย้ายมาติดที่มือนิ้วของท่านทันที และเมื่อท่านฉีกเปลือกออก นิ้วมือที่เปื้อนเชื้อโรคเหล่านั้น ก็ต้องไปสัมผัสกับเนื้อกล้วยสีขาวนวลข้างในอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อประคองมันเข้าปากหรือหักแบ่งครึ่ง นี่แหละครับคือเส้นทางการเดินทางของเชื้อโรคจากภายนอกสู่ภายในร่างกายเราโดยตรงสำหรับหนุ่มสาวที่มีภูมิต้านทานแข็งแรงอาจจะไม่รู้สึกอะไร แต่สำหรับผู้สูงวัยอย่างเราๆที่ระบบภูมิคุ้มกันเริ่มทำงานช้าลง เชื้อแบคทีเรียเพียงเล็กน้อยเหล่านี้อาจจะก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ได้ครับ ท่านอาจจะเคยมีอาการปวดท้องม้วนๆท้องเสียเล็กน้อย หรือรู้สึกไม่สบายตัวหลังจากกินผลไม้ แล้วก็โทษว่า อาหารคงไม่ย่อย แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะเชื้อโรคที่ติดมากับเปลือกกล้วยนั่นเองครับ และเรื่องนี้ยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีก ถ้าท่านเป็นคุณปู่คุณย่าที่แสนดีที่ชอบปอกกล้วยป้อนหลานๆตัวน้อย น้องๆหนูๆที่เราเรียกว่า หลานๆนั้นภูมิคุ้มกันของเขายังพัฒนาไม่เต็มที่ การที่เราส่งกล้วยที่ปนเปื้อนจากมือเราไปให้เขาเนี่ย ก็เหมือนเราพาความเสี่ยงไปหาเขาด้วยความรักครับ ดังนั้นวิธีแก้ไขจึงง่ายนิดเดียวครับและใช้เวลาไม่ถึง 10 วินาทีด้วยซ้ำก่อนที่ท่านจะลงมือปอกกล้วยขอให้ท่านนำกล้วยไปล้างผ่านน้ำก๊อกสักครู่ ใช้มือถูเบาๆที่เปลือกเพื่อล้างฝุ่นและสิ่งตกค้างออกแล้วใช้ผ้าสะอาดหรือกระดาษทิชชูซับให้แห้ง แค่นี้เองครับการกระทำเล็กๆน้อยๆนี้จะช่วยกำจัดแบคทีเรียและสารตกค้างที่ผิวเปลือกออกไปได้เกือบหมดโดยไม่เสียรสชาติของกล้วยเลย มันคือเกราะป้องกันชั้นดีที่จะทำให้ท่านและหลานๆกินกล้วยได้อย่างสบายใจปลอดภัยไร้กังวลครับข้อผิดพลาดที่ 6 การทิ้งกล้วยที่สุกงอมจนเปลือกดำข้อนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่สุดครับผมเห็นหลายบ้านพอกล้วยเริ่มมีจุดดำเยอะๆหรือเปลือกเปลี่ยนเป็นสีคล้ำจนดูไม่สวย เนื้อเริ่มนิ่มเละ เรามักจะมองว่ามันหมดอายุหรือเน่าเสีย แล้วก็หยิบมันทิ้งลงถังขยะไปอย่างไม่ใยดีแต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ สิ่งที่ท่านกำลังจะโยนทิ้งนั้นในทางวิทยาศาสตร์แล้วมันคือทองคำทางโภชนาการเลยทีเดียวครับเมื่อกล้วยสุกจนงอมเต็มที่จนเปลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีภายในลูกกล้วยจะสร้างสารมหัศจรรย์ตัวหนึ่งขึ้นมาครับ สารนั้นมีชื่อว่า TNF alpha TNF alpha เจ้าที่ NF alpha นี้เปรียบเสมือนทหารหน่วยรบพิเศษในร่างกายของเราครับ หน้าที่หลักของมันคือช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ตื่นตัวและช่วยต่อสู้กับเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายซึ่งรวมถึงเซลล์ที่อาจจะพัฒนาไปเป็นเนื้อร้ายหรือเซลล์มะเร็งได้ในอนาคตครับ นอกจากนี้ มันยังมีฤทธิในการลดการอักเสบตามข้อและกล้ามเนื้อซึ่งเป็นอาการยอดฮิตของวัยเราอีกด้วยครับมีการศึกษาจากญี่ปุ่น ยืนยันเลยครับว่า กล้วยที่สุกจนเปลือกดำมีความสามารถในการเสริมสร้างเม็ดเลือดขาวได้ดีกว่ากล้วยหำๆสีเขียวเหลืองถึง 8 เท่าครับท่านเห็นไหมครับว่าภายนอกที่ดูดำคล้ำไม่สวยงามเหมือนคนแก่ที่เหี่ยวย่น แต่ภายในกลับซ่อนคุณค่าที่ประเมินไม่ได้เอาไว้ มันคือบทเรียนจากธรรมชาติที่สอนเราว่า อย่าตัดสินคุณค่าแค่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกครับและเราจะกินกล้วยดำๆเละๆยังไงให้อร่อยล่ะครับถ้าให้ปอกกินสดๆเนื้ออาจจะเละไปหน่อยไม่ถูกปาก ผมมีวิธีแปรรูปง่ายๆมาฝากครับถ้าท่านชอบทำขนมนี่คือวัตถุดิบชั้นเลิศเลยครับ เอาไปทำ เค้กกล้วยหอมหรือมัฟฟินโดยไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายเพิ่มเลยเพราะความหวานจากกล้วยงอมนั้นหอมหวานและเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วครับหรือถ้าอากาศร้อนๆแบบบ้านเรา ลองทำไอศกรีมกล้วยดูไหมครับเพียงแค่ท่านปอกเปลือกกล้วยงอมๆหั่นเป็นแว่นๆใส่กล่องพลาสติก แล้วเอาไปแช่ในช่องฟรีซจนแข็ง เวลาจะทานก็เอาออกมาอมเล่นเหมือนไอศกรีม หรือจะเอาไปปั่นรวมกับนมจืด ก็จะได้สมูทตี้ที่หวานเย็นชื่นใจ ช่วยคลายร้อน และบำรุงภูมิคุ้มกันไปในตัวครับ ดังนั้นครั้งหน้าถ้าเห็นกล้วยดำอย่าทิ้งนะครับ ให้คิดเสียว่ามันคือยาอายุวัฒนะที่หวานอร่อยที่สุดครับ มาถึงตรงนี้ ผมอยากทราบจริงๆครับว่ามีใครในที่นี้ที่เคยเผลอทิ้งกล้วยดำๆไปบ้างไหมครับ ถ้าท่านเคยทำหรือเพิ่งรู้ความลับเรื่องสารต้านมะเร็งนี้ ช่วยพิมพ์คำว่าว้าวว้าวลงในคอมเมนต์ข้างล่างให้ผมเห็นหน่อยครับ ว่าเรามีเพื่อนที่ตื่นเต้นกับเรื่องนี้เหมือนกัน ข้อผิดพลาดที่ 7 การเพิกเฉยต่ออาการแพ้ หรือภาวะไม่ทนต่อกล้วย เรามักจะถูกสอนมาว่ากล้วยคือผลไม้ที่ปลอดภัยที่สุด เป็นอาหารอ่อนที่หมอแนะนำให้กินเวลาท้องเสีย หรือพักฟื้นไข้ ซึ่งนั่นก็ถูกครับสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่ความจริงก็คือร่างกายของคนเราไม่เหมือนกันครับ และเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายอาจจะส่งสัญญาณเตือนบางอย่างที่เรามักมองข้ามไป มีภาวะหนึ่งทางการแพทย์ที่เรียกว่า latex fruit syndrome หรือโรคแพ้โปรตีนยางพาราและผลไม้ครับ ท่านอาจจะสงสัยว่ายางพารามาเกี่ยวอะไรกับกล้วย คืออย่างนี้ครับ โปรตีนที่มีอยู่ในกล้วย มีโครงสร้างคล้ายคลึงกับโปรตีนที่อยู่ในน้ำยางพารามา ดังนั้นถ้าท่านเคยมีประวัติว่าแพ้ถุงมือยาง แพ้ลูกโป่ง หรือสัมผัสยางแล้วคัน ร่างกายของท่านอาจจะสับสนและเกิดปฏิกิริยาต่อต้านเมื่อกินกล้วยเข้าไปด้วยครับ อาการแพ้กล้วยในผู้สูงอายุ มักจะไม่แสดงออกมาอย่างรุนแรงทันที เหมือนคนแพ้กุ้งนะครับ แต่มันจะมาแบบเงียบๆและสะสมครับ เช่นหลังจากกินกล้วยไปสักพัก ท่านอาจจะรู้สึกคันยิบๆที่เพดานปากหรือที่คอ รู้สึกระคายเคืองในลำคอ หรือบางท่านอาจจะรู้สึกแน่นหน้าอก หายใจไม่ค่อยสะดวก เหมือนมีอะไรมาทับ บางท่านอาจจะมีอาการทางระบบย่อยอาหาร เช่น รู้สึกจุกเสียด ท้องอืดผิดปกติ หรือปวดเกร็งท้อง และที่น่ากลัวคือ หลายท่านเข้าใจผิด คิดว่าอาการเหล่านี้คือโรคกรดไหลย้อน หรือเป็นแค่ความเสื่อมตามวัย เลยฝืนกินต่อไปเรื่อยๆ เพราะคิดว่ากล้วยดีต่อสุขภาพ ผมอยากให้ท่านลองสังเกตและรับฟังร่างกายของตัวเองดูครับ ร่างกายของเราฉลาดมากครับ ถ้ากินอะไรเข้าไปแล้วรู้สึกไม่สบายตัว นั่นคือสัญญาณเตือนครับ ลองทดสอบดูง่ายๆครับ ถ้าท่านสงสัยว่าตัวเองอาจจะไม่ถูกกับกล้วย ให้ลองหยุดกินกล้วยสัก 2 สัปดาห์ครับ แล้วสังเกตดูว่าอาการคันคอหรือท้องอืดนั้นหายไปไหม ถ้าหายไปแสดงว่าท่านอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ร่างกายไม่รับกล้วยครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้ากินกล้วยไม่ได้ เราก็ยังมีทางเลือกอื่น ประเทศไทยเราโชคดีที่มีผลไม้หลากหลาย ท่านสามารถหันไปทานมะละกอสุกหรือแตงโมแทนได้ครับ ผลไม้พวกนี้เนื้อนิ่มย่อยง่าย และมีโพแทสเซียมสูง ไม่แพ้กล้วยเลยครับ จำไว้นะครับสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการฟังเสียงกระซิบของร่างกายเราเองครับข้อผิดพลาดที่ 8 การจับคู่กล้วยกับผลไม้รสเปรี้ยวมื้อเช้าแสนเก๋ที่เราเห็นในโฆษณา หรือตามร้านอาหารสุขภาพมักจะเป็นภาพของสลัดผลไม้รวมจานโตหรือน้ำผลไม้ปั่นรวมมิตรที่มีทั้งกล้วยส้มสับปะรดหรือมะนาว ปั่นรวมกันสีสันสวยงามน่ากินใช่ไหมครับ เรามักจะคิดว่ายิ่งใส่ผลไม้หลายชนิดก็ยิ่งได้วิตามินเยอะ สุขภาพก็น่าจะยิ่งดีแต่ช้าก่อนครับสำหรับระบบย่อยอาหารของผู้สูงวัย การจับคู่ กล้วยกับผลไม้ตระกูลส้มหรือมะนาวคือการจับคู่ที่ สร้างสงครามในกระเพาะอาหารครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เรามาดูวิทยาศาสตร์ง่ายๆกันครับกล้วยโดยธรรมชาติแล้วเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เป็นด่างและมีความหวาน ในขณะที่ส้มมะนาวสับปะรดหรือเสาวรสเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เป็นกรดสูงเมื่อด่างและกรดมาเจอกันในกระเพาะอาหารซึ่งน้ำย่อยของเราเริ่มทำงานได้ไม่ดีเหมือนตอนหนุ่มๆปฏิกิริยาเคมีจะเกิดขึ้นทันทีครับมันจะเกิดการหมักหมมและเปลี่ยนสภาพเป็นแก๊สอย่างรวดเร็วผลลัพธ์ที่ท่านจะได้รับ ไม่ใช่ความสดชื่นครับแต่คืออาการ แน่นท้องเหมือนท้องจะระเบิดมีลมตีขึ้นเบื้องสูง ทำให้เราเปรี้ยวหรือที่ทรมานที่สุด คืออาการของกรดไหลย้อนครับท่านจะรู้สึกแสบร้อนที่กลางอกขมคอและจุกเสียดลิ้นปี่ หลายท่านบ่นกับผมว่าตื่นมาทานสมูทตี้เพื่อสุขภาพแท้ๆทำไมถึงรู้สึกแย่กว่าเดิม คำตอบก็คือการจับคู่ที่ผิดนี่แหละครับแล้วเราจะแก้ไขยังไงดีครับ ง่ายมากครับคือต้องแยกกันเราอยู่ครับถ้าท่านอยากทานทั้งกล้วยและส้มให้ทานแยกเวลากันครับเช่นทานกล้วยเป็นมื้อเช้า แล้วรอให้กระเพาะได้ทำงานสัก45นาทีถึง1ชั่วโมง แล้วค่อยทานส้มเป็นมื้อว่างตอนสายๆการเว้นระยะห่างนี้จะช่วยให้กระเพาะอาหารของท่านได้ปรับสมดุลความเป็นกรดด่างและย่อยอาหารแต่ละชนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพครับหรือถ้าท่านชอบทานกล้วยในสลัดหรือปั่นสมูทตี้ให้เลือกจับคู่กล้วยกับผลไม้ที่มีฤทธิ์เป็นกลางหรือเป็นด่างเหมือนกันครับเพื่อนที่ดีที่สุดของกล้วยคืออะโวคาโดแอปเปิลหรือมะละกอครับหรือจะปั่นรวมกับนมถั่วเหลืองหรือโยเกิร์ตก็เข้ากันได้ดีเยี่ยมการจับคู่ที่ถูกต้องจะทำให้ท่านได้รับพลังงานที่นุ่มนวลสบายท้อง และไม่มีอาการกรดไหลย้อนมากวนใจครับจำไว้นะครับคุณพ่อคุณแม่การกินอาหารไม่ใช่แค่การเอาของใส่ปากแต่มันคือศิลปะแห่งการจับคู่เพื่อให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างมีความสุข ที่สุดครับลองเอาเคล็ดลับข้อนี้ไปปรับใช้ดูนะครับแล้วท่านจะแปลกใจว่า อาการอึดอัดแน่นท้องที่เคยเป็นอาจจะหายไปเป็นปลิดทิ้งเพียงแค่ท่านแยกกล้วยออกจากส้มเท่านั้นเองครับเอาละครับคุณพ่อคุณแม่ ความรู้ในวันนี้จะมีค่าก็ต่อเมื่อท่านลงมือทำครับ ผมขอถามสั้นๆว่าพรุ่งนี้เช้าท่านจะเริ่มปรับเปลี่ยนนิสัยข้อไหนเป็นข้อแรก ช่วยพิมพ์บอกหมอในคอมเมนต์หน่อยนะครับ สัญญาใจของท่านอาจเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนคนอื่นได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อความห่วงใยนี้ ให้คนที่ท่านรักนะครับ มาร่วมสร้างสังคมผู้สูงวัยที่แข็งแรงไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุข สวัสดีครับ